ไปค่ะ อีก 30 วินาที
คุณรันไปไหนชาโนตามชาโนไปไหนผิงตาม
3 2 1 โอเคครับโอเคครับตบมือให้ทุกคนด้วยนะฮะโอเคพวกเราเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงครับ
คือเราก็เคลื่อนที่แบบเรียกว่า move ไปในช่องว่างเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปเร็วมากๆ
คือเราไม่มีใครโทษใครเลยว่าเฮ้ยเป็นเพราะเธอนั่นแหละทำให้เกมมันแพ้
ผิงอ่ะก็เป็นเด็กสุดเนาะแต่พวกพี่อ่ะก็ฟังผิงแล้วก็ร่วมมือแล้วก็ไปด้วยกันนะคะองค์กรเนี้ยรับฟังความเห็นของน้องๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
การทำงานร่วมกันที่ดีครับมันต้อง balance มีผู้นำที่ดีแล้วต้องมีผู้ตามที่ดีด้วยทุกคนเป็นประโยชน์กับองค์กรหมด
มากมองไม่ถึงนะ
สิ่งที่เรียนรู้วันนี้ทั้งหมดเลยคือเรามีการวางแผนมีการคุยกันมีอะไรทุก ๆ อย่าง สุดท้ายก็คือการสื่อสาร สำคัญที่สุดเลยสำหรับผมคือถ้าเราสื่อสารดีผลที่จะตามมาก็จะดี แต่ถ้าเราสื่อสารไม่ดีผลก็อาจจะตามไม่ดี อันนี้ในความรู้สึกผมก็จะรู้สึกแบบนี้ครับ
สำหรับเรื่องที่ประทับใจที่สุดวันนี้ก็คงเป็นตอนที่เราไปที่โรงเรียน เราเห็นน้องๆ เห็นเด็กๆรอเรา เราเห็นคุณครู เห็นผอ.ยืนรอเรา มันไปทัชฟิลเก่าของเราขึ้นมาครับ มัน ครั้งหนึ่งเราเคยอยู่ตรงนั้น เราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้คนที่ไม่มีโอกาสเหมือนเราได้รับประโยชน์จากเรา
วันนี้ที่เราเล่นเกมกันเนี่ยอันนี้คือแค่เกมบนกระดาษนะ ถ้าเราเหยียบพลาดวันนี้หลายครั้ง นั่นเราเรียกว่าเราเจ๊งบนกระดาษเพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้หรือวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปเนี่ย ที่เราทำงานเป็นทีมเวิร์กอยู่แล้วเนี่ยอยากให้พวกเรากลับไป นะเอาประสบการณ์ความรู้ต่างๆที่เรามีอยู่ตรงนี้ กลับไปพัฒนาที่ร้านอย่างสม่ำเสมอ
สวัสดีครับ ผมวชิรวินวริธรานนท์นะครับ จากบริษัทเอ็มอนันต์เป็น Managing Director ครับ จากการที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม Outing นะครับ กับบริษัททีม Success นะครับ ของอาจารย์โทนี่มีความ ยินดีมากเลยนะครับ แล้วก็น้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับ ว่าสนุกและมีความสุขมากได้ความรู้นะครับ ได้ เป็นทีมร่วมใจกันอย่างมากเลย ก็คราวหน้าเนี่ยน่าจะต้องได้ร่วมงานกันอีกแน่ๆเลย ขอบคุณมากครับ
ผมรันนะครับก็เป็นผู้จัดการการตลาดนะครับในบริษัทเอ็มอนันต์จำกัดสำหรับทริปนี้นะครับที่เราตั้งใจดีไซน์ กิจกรรม outing นะครับให้กับทีมงานทุกๆคนเนี่ยจริงๆในทีมผู้บริหารเองเนี่ยเรานั่งประชุมแล้วก็พูดคุยกันว่าเอ๊ะเราจะจัด ตัว outing เนี่ยด้วยทีมงานของเราเองดีไหมหรือเราจะเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกนะครับแล้วก็มีการดีเบตกันหลายครั้ง ซึ่งจุดนี้เองเนี่ย เราก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะใช้ทีมงาน outsource นะครับในการจัด outing เนี่ยเป็นครั้งแรกเลย ซึ่งต้องบอกว่ามันเกินคาดมากๆนะครับกับการที่เราจัดเองเนี่ยมาตลอด 10 ปีนะครับความเป็นมืออาชีพนั้นแตกต่างกันมากครับ โดยเฉพาะเนี่ยเราได้ความเชี่ยวชาญนะครับจากทีม Success นะครับที่เป็นบริษัทจัด Team Building ที่ดีมากๆนะครับ เราเองเนี่ยมีการวางโจทย์ไว้ว่าเราอยากได้ เรื่องของกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์นะครับในทีมงานของเราและ ช่วย ยกระดับวิธีคิด หรือ mindset นะครับในการทำงาน ซึ่งส่วนตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่ากิจกรรมทั้งหมดที่ทางทีมของอาจารย์โทนี่นะครับได้ดีไซน์ไว้ โดยเฉพาะ เกมต่างๆ ในวันแรกเนี่ยมันเข้มข้นมากๆในบ่ายวันนั้นนะครับ เราเองได้ตกผลึกนะครับ เรียกว่า learning by doing นะครับทำไปด้วยแล้วก็ได้ตกผลึกแล้วก็ได้ไอเดียต่างๆ อย่างไม่รู้ตัว ซึ่งผมว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างแยบยลมากๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับทางผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจในทีมงาน staff นะครับที่เข้ามาดูแลเราเนี่ยอย่างดีมากๆนะครับ ทุกคน entertain แล้วก็เป็นกันเองมาก ไม่น่าเชื่อว่าจะ เมามันได้ขนาดนี้นะครับ <laughs> ก็โดยรวมๆนะครับประทับใจมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆบริษัทไหนนะครับ หรือผู้บริหารท่านไหนเนี่ยมองหาการจัดกิจกรรมที่เป็น team building นะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยขอแนะนำทีม Success เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิชยารัตน์วริธานนท์นะคะ ตำแหน่งเชฟที่เอ็มอนันต์ค่ะ วันนี้นะคะได้มา outing ค่ะที่เขาใหญ่นะคะ กับทีมบริษัท Success นะคะ ประสบการณ์ที่ได้ก็คือมีความสนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ แล้วก็ทำให้ทีมนะคะรักกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็เหมือนทำให้พวกเราสามัคคีกันมากขึ้นค่ะ ชวนให้ทุกบริษัทนะคะ มาใช้ทีมงานกับทีม Success นะคะ รับรองค่ะว่าสนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ความสามารถกลับไปแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็สวัสดีนะคะ ชื่อนุกนิกนะคะ ก็ทำตำแหน่ง graphic design ค่ะ เป็นทีม marketing ก็ถ้าถามว่าชอบกิจกรรมไหนจริงๆค่อนข้างชอบทุกกิจกรรมที่ทาง Success จัดให้เลย แต่ถ้าชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์ตอนที่เล่นเกมกระดาษอะค่ะ เรารู้สึกว่าเป็นเกมที่ทำให้เราแบบว่าได้ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันคิดให้กับบริษัทโดยที่ มันเป็นแค่เรื่องสมมุติ มันทำให้ได้ความสนุกแล้วก็ได้แง่คิดหลาย ๆ อย่างให้กับองค์กรด้วยค่ะ เชิญชวนให้ทุกคน ลอง ให้ Success เป็นคนจัดกิจกรรมให้ดูนะคะ ก็สนุกมากจริง ๆ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมแม็กนะครับ ทำงานอยู่ที่บริษัทเอมนันนะครับ ในตำแหน่ง Digital Marketing ครับ ครั้งนี้ครับที่ได้มาร่วม Outing แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรม Building กับทีม Success นะครับ รู้สึกประทับใจในส่วนของกิจกรรมที่ ละเล่นเป็นกระดาษนะครับ ที่มีให้ ทางทีมงานได้ร่วมกันวางแผนนะครับ ตรงนี้ครับรู้สึกว่า ทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะครับ ได้มี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้นนะครับได้สื่อสารกันมากขึ้น และได้เห็นว่าเราทำงานกันเป็นทีมจริง ๆ ครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับกับคนที่สนใจนะครับกับ ให้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับอาจารย์โทนี่นะครับ ซึ่ง ผมประทับใจมากๆ
สวัสดีครับจีนะครับจากฝ่าย marketing บริษัทเอ็มอนันต์นะครับ ก็ถ้าให้พูดถึงกิจกรรมของ คุณโทนี่นะครับส่วนตัวชอบกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์วันแรกนะครับ แบบให้ทุกคนได้แบบได้คุยกันจริงๆได้ปรับความเข้าใจกันมันถ้าพูดในจริงๆคือเราทำงานเราไม่มีโอกาสที่จะได้มาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้เนาะพอเราได้คุยกันอะไรกันมันก็ทำให้บริษัทอะ มันเกิดการสื่อสารที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็เกิดความสบายใจต่อกันทำให้บริษัทมันดูอบอุ่นขึ้นด้วยถ้าพูดตรงๆ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับสำหรับใครที่สนใจก็นี่เลยอาจารย์โทนี่สามารถติดต่อได้เลยครับ